สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 มกราคม 2567 นะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ หลากหลายสไตล์ ความรู้ความบันเทิงสาระน่ารู้นะคะ จะพาเพื่อน FC มาชมมาเที่ยวหมู่บ้านทอผ้าไหม บ้านแกใหญ่ หมู่ที่ 10 ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสมา ชม ที่บ้านของคุณชาดอนผ้าไหมทอมือสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า วันนี้ ทำอะไรไว้บ้างนะคะเพื่อนๆ FC เรามาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ ก็มาแบบจู่โจมเลยนะคะ ในบ้านของคุณชาดอนนะคะก็จะเป็นบ้านต้นแบบในการทอผ้าไหม ย้อมสีมัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติ และก็ทอมือนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ FC ตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้าบ้านนะคะ เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ นี่ เข้ามาก็จะมีอุปกรณ์ทอผ้าไหมเลยนะคะ เครื่องมือในการทอผ้าไหม แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเรา หูกมัดหมี่นะคะกำลังขึ้นลำไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ สีเหลือง มัดหมี่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู อีกจุดหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างนอกนี้ก็จะมีนะคะกรงนะคะที่กวักไหมนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ ในปั่นไหม อุปกรณ์ทอผ้าไหมนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ด้านนอกของเรานะเนี่ย ก่อนที่จะเป็นผ้าไหมนะคะ นี่แหละก็คืออุปกรณ์พวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ปั่น นะคะเขาก็จะใส่อัดไหมนะคะเพื่อน ได ในเขาเรียกในนะคะ นี่อุปกรณ์ เครื่องทอผ้าไหมในบ้านนะคะ จะห้อยไว้เลย และเถอะ จุดนี้ก็จะเป็นฟืมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟืม ทอผ้านะคะ นี่ คุณชาดอนตั้งผ้าไหมไว้ มีกี่ นั่นนะคะ โอ้ สวยงามเลยเพื่อนสิ เจ้าของอยู่ไหนเนาะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ คุณชาดอน
สวัสดีครับพี่
วันนี้พี่ตะวันมาเยี่ยมถึงบ้านเลยนะคะ
โอ้โหครับขอบคุณมากเลยครับพี่
ทำอะไรคะนี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อตอนนี้กำลังขึ้นลำอยู่ครับ
ขึ้นลำเหรอคะอ้าว
ครับกำลังขึ้นลำอยู่
กวักโคงแบบนี้ใช่ไหม
ครับครับถ้าแถวแถวแถวบ้านผมเขาเรียกว่าขึ้นลำเนาะ
อ๋อ
ถ้าอย่างพี่เขาเรียกอะไรเนาะ
เอาบ้านพี่เขาไม่ได้ เราไม่ได้ปั่นเหมือนมือเหรอคะหรือว่าเอาอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อนี่แบบโบราณครับ
อันนี้แบบโบราณ อ๋อ เขาเรียกขึ้นลำ
ครับขึ้นลำขึ้นลำขึ้นลำมัดนี้
ขึ้นลำมัดหมี่โอ้นี่เคยเห็นนะคะเป็นครั้งแรกนะคะเพื่อน FC ในการขึ้นลำมัดหมี่แบบนี้ เขาไม่ใช่แบบสมัยเหรอเห็นพี่ตะวันบอกเห็นเขาที่บ้านพี่ตะวันเขาทำมือไงไม่เคยเห็นแบบนี้ คือว่าแบบนี้จะเร็วกว่า ปรับปรุงมาหรือยังไงคะ
ครับผม
ให้มันได้เร็วเร็วขึ้นใช่ไหม หรือยังไง
ครับ
แต่ก่อนก็จะนั่งแบบกวักมือใช่ไหม
ครับแต่สมัยก่อนเขาเรียกอะไรเขาเรียกเป็นมือแบบนี้
เออ
ครับ
โฮงโฮง
ครับ
อ๋อ
อันนี้การขึ้นสองเส้น
อ๋ออันนี้ขึ้นสองเส้น
การใช้ครับใช้ดอกสองดอก
เดี๋ยวพี่ตะวันดูใหม่ก่อน ยังไม่เห็นว่า
สอง
อันนี้ขึ้นสองเส้น
ครับขึ้นทีละสองเส้น
เหรอ อ่ะอันนี้จะ อันนี้กี่ลำคะ
49ครับพี่
49 ลำ แล้วทำไงจะรู้ว่าครบคะนี่ หรือยังไง
การ คำนวณของผมผมจะคำนวณแบบนี้นะพี่
อ่ะนั่งก่อน
ผ้าหนึ่งผืน ผมจะใช้อยู่1,500เส้น
1,500 เส้น
ครับทีนี้ก็ใช้คูณเอา
คูณเอาใช่ไหม
ดูที่ผมคำนวณแบบนี้นะพี่
อ่ะเดี๋ยว
นี่ ผมติ๊กไว้ได้คูณ6ได้อยู่1,500ได้ 150 เราก็
อ๋อ อ๋อ
คูณไปอีก10รอบจะได้1,500อันนี้ก็เราก็ได้ผ้า2
อืม
เมตร
เหรอคะอ่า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 
ครับ ครับผมคำนวณตามนี้
อ่า
หมดเลยมี13ลำ17ลำ24 25 48 49 31 53 55 52ลำนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืมอืม
นี่เราก็ คำนวณเอาคำนวณยังไงให้มันได้ใกล้เคียง
อืม
1,500เส้น
อ๋อ
ครับคือ1,500เส้นนี้ได้2 เมตรครับได้ผ้า2 เมตร
ครับผม
ครับผม
1,500 เส้นนี้ได้ผ้า2 เมตร
ครับ
ทำทีละสอง
ทีละสอง
กวักทีละสอง
ครับครับคือเราจะประหยัดเวลามานิดหนึ่งนะครับ
นะคะ ค่ะ วันนี้เราคลิปแรกเราจะเอาขึ้นแล้วก็ไปมัดก่อนนะ
ครับ
แล้วก็
นี่การขึ้นก็ประมาณนี้แหละครับครับพอขึ้นได้แล้วก็ไปมัดอยู่ข้างนอกครับ
ขึ้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะดูตรงนั้นก่อนมีอุปกรณ์ทอผ้าไหมเยอะเลยเอาคุณชดอนไปแนะนำให้ก่อนนะแล้วก็เขาจะได้รู้ว่านี่อุปกรณ์ในการทอผ้าไหมมี
งาน อากนะครับอย่างพวกนี้ก็งานรอขึ้นทอนะอันนี้ย้อมจากลูกทับทิมนะครับ
อ๋อเหรอคะ
สีธรรมชาตินะครับย้อมจากลูกทับทิม
มีแต่สีธรรมชาติ
อันนี้หน้านางนะไอ้ตัวนี้ย้อมจากแก่นเขครับผม
แกนเข
แก่นเข
สีน้ำเงินนั้น
อ๋ออันนี้เคมีครับผม
ธรรมชาติเหมือนกันไหม เคมีอ๋อ
ครับ อย่างพวกนี้เคมี อย่างตัวนี้
อ่ะ
อันนี้ย้อมจากต้นยอฮะ
ต้นโย
ครับอันนี้สีธรรมชาติ
อ๋อ ต้นโยบ้านเราที่ยอป่า
อันนี้ยอบ้านฮะยายแกตัดทิ้ง
ฮะ
ต้นไม่ใหญ่ต้นขนาดนี้ผมเห็นพอมันให้สีมันเสียดายก็เลยเอามาย้อมไหม
เหรอ
ครับอันนี้ก็ย้อมให้
เอา ยอบ้านที่เขากินใบนะเหรอ
ครับผม
เหรอ
ครับ
อ้าวนึกว่าเป็นยอป่า
ครับ
โอ้เนาะยอบ้านนะกันเพื่อน ก็จะกวักมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
อย่างไหมสองใจนี่ก็
ยัง
ที่เด็กนักเรียนเอาไปลอกกาวเอาไปทำ
อืม
สบู่นะครับ
อ๋อเหรอคะ
คือจุดนี้เนี่ยเราเอื้อทางโรงเรียนเอื้อกับชุมชนด้วยครับ
ใช่อ๋อ
มีอะไรเราก็แลกเปลี่ยนครับช่วยกันครับครับ
แลกเปลี่ยนช่วยกันใช่ไหมอันนี้ของเด็กเอาไปทำ
ครับ
สบู่
ครับ อย่างนี้ก็ สีธรรมชาติ
เดี๋ยวนี้อันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปโฮมีก่อนค่อยมาเข้าใหม่เพราะว่าก่อนนี้จะก็ปั่นแล้วใช่ไหมตกจนครบแล้วก็มาขึ้นโครงมา
ครับ ครับ ครับ
เมื่อกวักเสร็จแล้วก็มาขึ้นลำใช่ไหมคะ
ครับครับนี่ขึ้นลำ49ลำ
อันนี้มา 49ลำอันนี้คุณชาดอนมัดลายอะไรคะ
ครับกระทง วันนี้มัดพุ่มข้าวบินครับพี่
พุ่มข้าวบินนะคะ
ครับผม จะมา
ทำไมเป็นผู้ชายที่เก่งจังมัดหมี่ได้นี่ พี่ตะวัน อิจฉาเลยนะนี่
การเรียนรู้นะพี่ไม่มีวันจบสิ้น
คุณใช้เวลาเรียนรู้ในการทอผ้าไหมนี่นานไหม พี่ตะวันถามจริงในความรู้สึกอะ
ก็เพิ่งจะทำมา
ถามจริง เอาจริงๆจังๆ
จริงๆจังๆก็14-15 ปีนะครับพี่
โอ้โห14-15 ปีพ่อคุณ
14-15
เออเท่าอายุลูกชายพี่เลยเกือบจะนี่เลย14-15
ครับ
ปีจนชำนาญเนาะจนรู้ว่าที่จะ แยกแยะอะไรลายพุ่มข้าวบินนี่อันนี้เราทำส่งเขาหรือไง
ตอนนี้ทำงานผ้าพับครับส่งเข้าวังครับผมใช้ประมาณ
อืม
สัก20 เมตรแต่ละพับแต่ละพับ20-25 เมตรนะครับ
ส่งเข้าวัง
ครับผม
เหรอ
ส่งเข้าวังสุรจิตนะครับ
อ๋อลายพุ่มข้าวบินส่งเข้าวัง
ครับผม
คุณชาดอนใช้สีอะไรกันนี่เหลือง
อ๋อตอนนี้ผมใช้เคมีครับผม
เราต้องใช้สีเคมีใช่ไหมเข้าวังใช่ไหม
เข้าวังธรรมชาติก็ได้เคมีก็ได้เพียงแต่ว่าเคมีก็ให้มันผ่านมาตรฐานไปนะพี่
เคมีก็ได้ อ๋อเหรอคะ
เพราะว่า ไองานที่จะส่งเข้าวังนี่กรมการหม่อนไหมเขาจะดูแล
อืม
ครับดูแลเรื่องสีเรื่องอะไรนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ก็ต้องกรมหม่อนไหมอีกที
เสร็จแล้ว
มาเสร็จแล้วอ่ะโอเค
เมื่อวาน
จ้ะ
งานเท่ากัน
งานเท่ากัน
ตัวที่ขึ้น
ลายเดียวกันไหม
ครับลายเดียวกันเพราะว่า
ลายเดียวกันงานเท่ากันคุณพอจะกางนิดนึงได้ไหมครับผม
เราจะมองไม่ว่า
มองก็เดานะคะนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเวลามัดเสร็จแล้วก็จะมาขึ้นลำแบบนี้นะคะเพื่อนสี่นี่ ก็จะรอ แล้วก็เอาไป
อันนี้ก็รอย้อม
ย้อม อันนี้จะย้อมสีอะไรต่อคะ
ตัวนี้ตามแผนว่าจะย้อมดำทองนะพี่
ดำทอง
ครับ
ค่ะ
เป็นงานดำกับทอง
ดำกับทองนะคะ เป็นสีเคมีเนาะ
ครับ
ค่ะโอเค